อยากมีหัวใจสักร้อยดวงใจไว้เป็นอะไรสมใจเก่าที่มีอย่างที่ใจเจ็บยางตอนนี้จะใช้อะไรที่มีเลียงสักทีหัวใจดวงเก่า ใจอยู่เพียงดวงเดียวทุกควงทุกเสียวเจ็บสุดสุดบันเทาชายที่ฉันมอบใจให้เขากลับมีคนอื่นเข้าขาเหยียบใจเราแทบหมด ไม่ร้องว่าเจ็บฉันเป็นแฟนเก็บฉันจะไม่บดนวายฉันอืงใช่สองกต้อง้าคนไม้พอสองเข้ามาวนวายเขาคกายเป็นคนคนอคนถ้ามีร้อยใจ ในสูวนของเราทั้งกก่าทิศเก่าเจ็บทันเขาจะคงใจที่รอ้อยที่เหลือในต้นอุทิศเป็นส่วนกุศลเปลี่ยนให้คนหัวใจเอง ใจที่ร้อยที่เหลือในตอนอุ้ทิ่เป็นส่วนผู้ซ่อนเปลี่ยนให้คนหัวใจที่กล้าสวัสดีครับขอบพระคุณสองเสียงกบมือฮนะวันนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่ อกุนแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนเคยครับผมเพราะว่าอุทิศหัวใจนี่ตอนแรกเลือกขึ้นมาร้องนี่ผมรู้สึกว่าจะร้องรอดไหมเนี่ยมันยากมาก <laughs> <laughs> ก็เลยได้มามีโอกาสซ้อมกับอาจารย์ตอนซ้อมก็เกือบตายเหมือนกันครับเกือบไม่ถึงพอร้องจริงก็เกือบตายเหมือนกันที่ครับผม <laughs> แต่ก็ผ่านไปแบบทุลักทุเลนะครับก็ตั้งใจวันนี้หยิบผลงานเพลงของแม่ทั้งสามผลงานเพลงมาฝากคนรักเพลงของแม่คนรักเสียงของแม่ คนรักแม่พึ่งพวงดวงจันทร์ทุกคนเชื่อไหมว่าผมสั่นมากตอนนี้ผมตื่นเต้นผมดีตื่นเต้นโอ้โแล้วก็ดีใจฮะผ่านไปกับผลงานเพลงอุทิศหัวใจเพลงนี้หยิบมาฝากคนรักแม่ทุกคนนะครับเพลงต่อไปเป็นเพลงผลงานเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงในความทรงจำของตรีครับเป็นเพลงที่ดีได้ฟังคุณแม่คุณแม่ของผมนะครับแม่แท้ๆนะครับก็คือแม่สมงนะครับร้องร้องเพลงนี้ให้ตีฟังแล้วก็สอนตีร้องเพลงเป็นเพลงแรก แล้วเพลงนี้ก็น่าจะเป็นถ้าจําไม่ผิดหรือว่าถ้าเกิดข้อมูลไม่ไม่ผิดพลาดเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่พ่อเวพ์เขียนแล้วก็เลือกแต่งแล้วก็ให้แม่แม่ได้ร้องนะครับผมกับผลงานเพลงนี้ครับแก้วรอพี่ครับช่วยตีล้อมด้วยนะครับผม ស្នាភិសនៅមកដើមហាសិនសុអោគងឯងខឹងឬ I'll oh, ส sí, March e. ่วนตัวแก้วนี้ที่ไม่ต้องห่วจาไม่ขอม่คู่อที่อาลอวงจงรีบมา่งานขอบคุณสหนุกสวยๆขอบคุณสหนุกกำลังใจจากคนนั้ ทุคนเลยนะครับีบนี้นะาจนา ส่วนตัว,วแกวันนี้คิดไม่ได้ต้องทํายังไงฉันไม่กลัวมีผู้ปกคู่ที่จะรอดูในรีนาแต่ ไปสองคนงานเพลงเหมือนผมไปออกลบมาเลยอาจารย์เหียแตกแล้วใครโดนจิตโดนใจให้ใสงเกงหนังก็ไม่รู้ดนะเสนออยากใส่เองนี่แต่แม่จ๋าผ่านไปสองคนงานเพลงแล้วเลือ,อีกหนึ่งนงานเพลงขออนุญาตรับรางวัลก่อนได้ไหมฮะขอพระคุณครับขอพระคุณสำหรับรางวัลน,น้ำใจด้วยเดี๋ยวยังเหลือศิลปินอีกหนึ่งสาวคนสวยต้องบอกว่านี่เป็น เจ้าบ้านเจ้าทีนถูกถูกถูกจะบอกว่าเจ้าที่ก <Exped ition> <c oughs> <can> ็ไม่น่าจะไม่ใช่เจ้าบ้านถูกแล้วมอันนี้น้องสาวไงแซวได้เดี๋ยวน้องเปลปาวลรีนะครับสาวน้อยคนหด้ามมนคนสุพรรณบุรีนะครับผมเนาะนะฮะขออนุญาตให้ให้หลานรับยอดดอกไม้แลวครับขออนุญาตนะครับสักสองนาทีนะครับผมอย่างที่อาชายบอกลูกระแกงหนังมานั่งลำบากลุกลำบาก เรามากจริงๆฮะอีกอย่างเที่ยวยากด้วยสภาพมันเวลาลุกขึ้นนี่เป้าแตกปุ๊บเลยนะไม่ใช่อะไรถ้าเกิดว่านั่งร้องเพลงเพลงต่อไปเพลงสุดท้ายเนี่ยท <c oughs> ี่เตรียมมาผมกลัวปิดมันจะเดินออกมาเพลนผ์พลาดหน้าเวทีทำไมครับเพราะเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่โหดเหมือนกัน <c oughs> โอ้แม่เขาร้องไว้ดีเหลือเกินจะวันนี้เอาแบบตามมีตามเกิดเอาเป็นแบบสภาพตีชัยนรงค์เนาะจัดๆเป็นแบบว่าเออเป็นเวอร์ชันผมตีก็แล้วกัน แต่ร้องเพลงของแม่ชวัฒน์ยืนถึงนี้เฮ้จะมีรางวัลข้างเคียงไหมมีรางวัลข้างเคียงแน่นอนอ่ะตีมีไหมมีแน่นอนขอบคุณแม่มีรางวัลข้างเคียงจริงๆด้วยขอบคุณครับผมเพราะว่าขอบคุณครับขอบคุณสหลวอน้ำใจครับผู้ที่อุปการะตรีชัยนรลคงเนี่ยเขาเป็นคนไน้าดูมากอย่าลืมรางวัลข้างเตียง้วยข้างเคียงขอบคครับคุทอาขอบคุณนะฮะในความรักความเป็นดู ศิลปินคุณภาพฝากไปด้วยจ่าแมมมิโกนะครับขอบพระคุณครับโอ้โหแบบนี้ดีมากเลยแล้วเดี๋ยวจัดจบเพลงสุดท้ายเราก็จะได้ส่งไ้กับน้องเปาวลีเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะแต่ขณะนี้ท่านกาลังชมการแพร่ภาพนะถ่ายทอดเสร็จทีเดียวเลยนี่เพราะว่าเหลือเพลงสุดท้ายแล้วครับใครที่จะให้เอาทีเดียวเลยได้ไหม